วิธีดาวน์โหลด background สวยๆ หรือว่าสติกเกอร์นะคะ เพื่อที่จะมาไว้แต่งในคลิปวิดีโอของเรานะคะ หรือว่าภาพเนี่ยให้ดูเป็นมืออาชีพมากยิ่งขึ้นนะคะ หรือว่าดูแบบพรีเมียมนะคะ ดาวน์โหลดที่แอปไหน เดี๋ยวไปดูวิธีการกันเลยค่ะอันดับแรกนะคะ เข้ามาที่ Google Chrome เลยนะคะ แล้วก็พิมพ์คำว่า pngtree นะคะ เลือกอันแรกเลยนะคะ แตะเข้าไปเลย และตรงนี้นะคะ คุณสามารถค้นหานะคะ คุณอยากได้ภาพพื้นหลังหรือว่าเป็นสติกเกอร์อะไรก็ได้นะคะ ก็พิมพ์เข้าไป สมมุติว่าครูแหม่มอยากได้สีทองนะคะ ก็พิมพ์คำว่าสีทอง แล้วก็แตะนะคะ ทุกอย่างที่เป็นสีทองจะขึ้นมานะคะ ถ้าเราไม่ได้ระบุว่าเป็นอะไรนะคะ ก็จะเป็นสีทองขึ้นมาหมดเลยนะคะ ก็จะมีทั้งพื้นหลังนะคะ ภาพพื้นหลังเป็นสติกเกอร์นะคะ เราสามารถเอามาตกแต่งได้นะคะ สามารถเอาไปตกแต่งในคลิปวิดีโอหรือว่าในภาพนะคะ ให้ดูพรีเมียมนะคะ ก็จะมีพวกแบนเนอร์นะคะ ฉลากต่างๆ เนี่ย เราเอาไปแต่งได้เลยนะคะ สมมุติว่าอันนี้เราจะเอาตัวนี้แล้วกันนะคะผมจะลองเอาตัวนี้เอาไว้ไปแต่งในคลิปวิดีโอนะคะ สวยๆพอเราได้มาแล้วนะคะ ให้แตะตรงคำว่าดาวน์โหลดฟรีนะคะ และก็แตะตรงคำว่า PNG นะคะ แอปนี้นะคะจะดาวน์โหลดแบบฟรีๆได้วันละ 2 ภาพเท่านั้น เพราะฉะนั้นถ้าเกิดว่าคุณมีเวลานะคะ ในแต่ละวันเนี่ยก็อาจจะเข้ามาดูแล้วก็มาโหลดนะคะ ภาพพื้นหลังหรือว่าสติกเกอร์เก็บเอาไว้ได้นะคะ เพราะว่าถ้าเกิดว่าใน 1 วันโหลดจบแล้ว2ภาพเนี่ยมันไม่สามารถโหลดได้แล้วเนาะนอกจากว่าคุณจะจ่ายเงินนะคะ คุณก็จะสามารถโหลดได้เท่าที่ต้องการเลยนะคะ ก็แตะไปตรงดาวน์โหลดฟรีนะคะ วันนี้ครูแหม่มดาวน์โหลดไปแล้ว 1 ภาพ อันนี้เป็นภาพที่ 2 ก็จบแล้วนะคะ ไม่สามารถได้อีกแล้วนะคะ ก็เขาก็ขึ้นว่าดาวน์โหลด 1 รายการเสร็จสมบูรณ์แล้วด้านบนเนอะแต่ด้านล่างมันยังเวลามันยังวิ่งอยู่แต่จริงๆมันดาวน์โหลดเสร็จเรียบร้อยแล้วนะคะเดี๋ยวเราออกไปดู แล้วดาวน์โหลดแล้วอยู่ที่ไหน อัลบั้มนะคะตรงนี้นะเห็นไหมคะ วันนี้ดาวน์โหลดมา 2 ภาพก็คือภาพนี้กับภาพนี้เห็นไหมคะทุกคน เป็นยังไงกันบ้างคะ ไม่ยากเลยใช่ไหมคะ ลองดาวน์โหลดแล้วเอาไปใช้ในคลิปหรือว่าในภาพนะคะ ไปตกแต่งให้สวยๆ จะทำให้ดึงดูดคนให้เข้ามาดูมากยิ่งขึ้นนะคะ เพราะว่าถ้าคลิปสวยภาพสวยเนี่ยก็จะน่าดูมากกว่านะคะ เพราะฉะนั้นนะคะ ถ้าหากว่าใครชอบคลิปนี้ พิมพ์ชอบนะคะ แล้วก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์เป็นกำลังใจให้ครูแหม่มด้วยนะคะครูแหม่มสอนสายความรู้เป็นครูออนไลน์ให้มีรายได้อย่างรวดเร็ว สวัสดีค่ะ